เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด คิตตี้ ชิชา ปล่อยแชทหลุดของเฌอเอม เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นกระแสดราม่ากันในช่วงหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับสาวเฌอเอม ชยาธนุชที่ได้มีข่าวในวงการสายนางงาม Miss Universe Thailand 2563 โดยประเด็นเดือดตอนนี้ได้ถูกเล็งไปที่ใครคือคนปล่อยแชทหลุดของสาวเฌอเอมออกมา ซึ่งในทวิตเตอร์ตอนนี้ได้เล็งไปที่เพื่อนสนิทของสาวเฌอเอม อย่างคิตตี้ ชิชา หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามแนนโนะโดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันอย่างมาก และเคยมีข่าวว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันมาก่อน โดยในแชทชื่อของเฌอเอมนั้นได้ถูกตั้งเป็นอีโมจิรูปงู ชาวเน็ตต่างมากจึงได้หาข้อมูลมาเผยกันว่า คนเดียวที่เรียกและตั้งชื่อของเฌอเอมเป็นรูปงูได้นั้น มีเพียงแค่คิตตี้คนเดียว โดยถึงขั้นไปย้อนโพสต์เก่าๆของสาวคิตตี้ใน IG ส่วนตัว เป็นการโพสต์รูปคู่ และมีรูปงูปิดท้าย ซึ่งในแชทหลุดออกมานั้น มีข้อความหนึ่งที่แฟนคลับได้เห็นว่าเฌอเอมได้เชิญบุคคลหนึ่งเข้ามาในกลุ่ม LINE หลังจากที่ได้เข้ามาในกลุ่มแล้ว ได้แนะนำตัวว่า สวัสดีค่ะ คิตตี้นะคะ เป็นพี่เลี้ยงมือใหม่ ไร้ความสามารถของเฌอเอมค่ะ ฝากด้วยนะคะ และทางหนุ่มเคนก็ได้ตอบกลับไปว่า สวัสดีค่ะพี่แนนโนะซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าใช่จริงหรือไม่ และไม่ทราบสาเหตุว่าถ้าใช่แล้วจะเป็นคนปล่อยแชทหลุดไปเพื่ออะไร ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตาม สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ